ห้องแก้วจัดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้
เตรียมงานวันสุดท้าย
backdrop ถ่ายรูปอย่างอลังการเลยประตูห้องแก้วมาเจอกับห้องโล่งกว้างภารกิจวันนี้จัดห้องแก้วให้พร้อมต้อนรับบุญใหญ่จากเรียงเก้าอี้เรียงกันแบบสายฟ้าแลบคนเยอะทำงานเป็นระบบและเสร็จไวมากดูกันว่าเป๊ะขนาดไหน
เข้า ภารกิจ เริ่ม คือ มา
ให้ทุกคนยืนประจำเก้าอี้วางสายวัดระยะวางเก้าอี้ตามจุดบอกเลยว่าเป๊ะมากพี่หนึ่งพี่พลอยก็เริ่มวางป้ายหมายเลขที่นั่งบุญติดป้ายที่เก้าอี้แสดงชื่อขบวนแถวและลำดับที่นั่งป้องกันการสับสนเพราะมีที่นั่งเยอะมาก
อี้ แล้ว บอก พี่ น้ำ ป้าย ป้อง
อาสนะน้ำเงินโอ้โหวางอย่างเป๊ะ จัดเสร็จเรียบร้อยพร้อมต้อนรับผู้มีบุญทุกท่านเลยบุญมาแวะเติมพลังกันหน่อยเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงขนมปังไส้นมฮอกไกโดด้วย
พร้อม รับเสร็จ มี
พี่หมูพี่พัดจัดดอกไม้สวยๆที่บูธนครหลวง 17 สร้างบรรยากาศสดชื่นสดใสเบิกบานสถานที่ลงต้นไม้และผ้าระบายจัดกล่องตักบาตรที่หน้าบ้านยายกันสามเณรมาช่วยรับบุญยกกล่องตักบาตรด้วย
ฝ่าย ไป มี
เราช่วยกันวางกล่องตามสายตักบาตรกล่องแล้วรู้สึกชอบมาก
เห็น
ไม่แน่ใจว่าใช่กล่องเพชรที่พี่ขาวเคยพูดถึงหรือเปล่าอัญมณีหลากหลายสีสันดูสวยมากป้ายหมายเลขกล่องภาพรวมตักบาตรวันพรุ่งนี้ก็คล้ายกันกับตักบาตรอาทิตย์ต้นเดือนเลยต่างกันแค่รูปแบบกล่องที่นั่งตามสายตักบาตร
ไม่ มี ติด ดู แตก และ